สวัสดีค่ะ วันนี้เราไปฝึกฟังฝึกคุยกับเพื่อนฝรั่งกันต่อนะคะอืมเพื่อสะสมคำศัพท์นะคะ เพื่อให้เกิดความเคยชินกับสำเนียงของฝรั่งนะคะงั้นเราไปฝึกกันเลยค่ะ
Just been sorting through my understairs cupboard and hit my head.
Just been sorting through my understairs cupboard and hit my head. เพิ่งจัดตู้ใต้บันไดและหัวฉันกระแทก ศัพท์นะคะ Just เพิ่ง sorting การเรียงลำดับ through ผ่าน my ของฉัน understairs ใต้บันได cupboard ตู้ hit ตี กระแทก head ศีรษะ เพื่อนๆสังเกตตรง just been นะคะเพื่อนฝรั่งจะพูดสั้นๆ ซึ่งมันมาจากคำว่า I have just been. Have จะตามด้วย verb ช่อง 3 นะคะ been เป็น verb ช่อง 3 นะคะ เราไปพูดพร้อมกันอีกทีนะคะ Just been sorting through my understairs cupboard and hit my head. ไปฟังอีกทีนะคะ
Just been sorting through my understairs cupboard and hit my head.
ต่อไปค่ะ
I was looking for my tools and came up too quick and banged my head on the underside of the stairs. Got a bump now. Typical, isn't it?
แบ่งเป็น 3 ส่วนนะคะ
I was looking for my tools and came up too quick.
I was looking for my tools and come up too quick. ฉันกำลังมองหาเครื่องมือของฉันและลุกขึ้นเร็วเกินไป ศัพท์นะคะ Looking for มองหา my ของฉัน tools เครื่องมือ came up ขึ้นมา too เกินไป quick เร็ว ให้เพื่อนๆสังเกตตรง I was looking นะคะถ้าเป็นเหตุการณ์ปัจจุบันที่เรากำลังทำอยู่ เราจะใช้ I am looking นะคะแต่นี่เราต้องการบอกถึงเหตุการณ์ที่เรากำลังทำในอดีตนะคะซึ่งเราใช้ was แทน am นะคะ was เป็นช่องสองของ am นะคะตามด้วย verb ing นะคะและให้เพื่อนๆสังเกตการเชื่อมเสียงของเพื่อนฝรั่งนะคะเขาจะเชื่อมตรง tools and นะคะ เนื่องจากตัวสะกด S เชื่อมกับ A ซึ่งเป็นเสียงออ่างนะคะ จาก tools and ก็จะเป็น tools and และตรง came up นะคะ จาก came up ก็จะเป็น came up เนื่องจากตัวสะกด M นะคะ เชื่อมกับตัว U ซึ่งเป็นเสียงออ่างเหมือนกันใช่ไหมคะ up นะคะ ก็จาก came up ก็เลยเป็น came up นะคะ เราไปพูดพร้อมกันอีกทีนะคะ I was looking for my tools and came up too quick. ไปฟังอีกทีนะคะ
I was looking for my tools and came up too quick
ส่วนต่อไปนะคะ
and banged my head on the underside of the stairs.
And bang my head on the underside of the stairs. และหัวฉันกระแทกที่ด้านล่างของบันได ศัพท์นะคะ And และ banged กระแทก head ศีรษะ on บน หรือที่ underside ด้านล่าง of ของ stairs บันได เราไปพูดพร้อมกันอีกทีนะคะ And banged my head on the underside of the stairs. ฟังอีกทีนะคะ
And banged my head on the underside of the stairs.
ส่วนต่อไปนะคะ
Got a bump now. Typical, isn't it?
Got a bump now. It's typical, isn't it? ตอนนี้ชนแล้ว มันเป็นเรื่องปกติใช่ไหม ศัพท์นะคะ Got ได้ bump ชน now ตอนนี้ It's ก็คือ it is มันเป็น มันคือ Typical ทั่วไป ปกติ Isn't it? ใช่ไหม อยากจะให้เพื่อนๆสังเกตตรง it's นะคะ it is นะคะ แล้วก็ isn't it นะคะ isn't it ซึ่งเพื่อนๆที่ยังใหม่กับภาษาอังกฤษนะคะ ยังไม่ได้เรียน grammar เกี่ยวกับ question tag นะคะ ก็ให้ฟังไปเรื่อยๆนะคะ ฟังไปก่อนนะคะ ถ้าเราอยู่กับภาษาทุกๆวัน ต่อไปมันจะเข้าใจไปเองนะคะ อันนี้เป็นการใช้ question tag นะคะ นั่นก็คือถ้าประโยคข้างหน้าเป็นบอกเล่านะคะ อันนี้คือ it is ก็คือบอกเล่าใช่ไหมคะ ประโยคข้างหลังนะคะ ซึ่งเป็นส่วน question tag นะคะ จะเป็นประโยคคำถามปฏิเสธนะคะ และถ้าประโยคข้างหน้าเป็นปฏิเสธนะคะ ประโยคข้างหลังซึ่งเป็น question tag ก็จะเป็นประโยคคำถามบอกเล่านะคะ และใช้คอมมากั้นระหว่างประโยคข้างหน้ากับส่วน question tag นะคะ ก็คือประโยคข้างหลังนะคะ เราไปพูดพร้อมกันอีกทีนะคะ Got a bump now. It's typical, isn't it? ไปฟังอีกทีนะคะ
Got a bump now. Typical, isn't it?
เราไปฟังทั้ง 3 ส่วนอีกทีนะคะ
I was looking for my tools and came up too quick and banged my head on the underside of the stairs. Got a bump now. Typical, isn't it?
ขอบคุณมาก ๆ นะคะที่รับชมและรับฟังและร่วมฝึกไปกับ KhunYaTuaLek สำหรับวันนี้ KhunYaTuaLek ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ เป็นกำลังใจให้คุณย่าด้วยนะคะ บ๊ายบาย